ถ้าไม่มีแรงงานเขมรทำงานอยู่ที่ประเทศไทย เศรษฐกิจประเทศไทยไม่ไปไหนไม่พัฒนาประเทศไทยไม่พัฒนาประเทศไทยไม่เจริญ ถ้าไม่มีคนเขมร กราบสบายดีสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขูสุคนครับผมมาพบพ่อกับวินบ่าวลาวคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้ก็บ่าววินมีเรื่องเล่าที่อยากมานำเสนอหรือว่าอยากมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดนะพี่น้องนะบ่าววินได้เห็นคลิปแรงงานคนเขมรหรือแรงงานกัมพูชานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะที่ตอนนี้ก็ถือว่าดุเดือดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแรงงานเขมรออกมาตอบโต้คนไทยเนาะพี่น้องออกมาประจานประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะพี่น้องบ่าววินสิมาเว้ามื้อนี้ก็หนึ่งประเด็นเนาะพี่น้องเนาะบ่าววินได้เห็นคลิปว่าคนเขมรนะออกมาเว้าหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องนะมื้อนี้บ่าววินก็สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องออกความคิดเห็นซอยกันว่าคนเขมรหรือแรงงานเขมรบางคนบางท่านบางกลุ่มนะที่ออกมาตอบโต้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยบางคนก็ออกมาเว้าว่าถ้าบ่มีคนเขมรเฮ็ดงานให้ประเทศไทยก็บ่เจริญประเทศไทยก็บ่พัฒนาเศรษฐกิจก็บ่ไปไสถ้าบ่มีคนเขมรมื้อนี้บ่าววินก็สิมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะสิมาตอบเนาะพี่น้องเนาะว่าจริงหรือบ่จริงเนาะพี่น้องนะเบาสำหรับส่วนตัวบ่าววินแล้วนะถ้าบ่มีคนเขมรถ้าบ่มีแรงงานคนเขมรอ่าแรงงานหลายๆคนบ่าววินคิดว่าประเทศไทยแฮ่งเจริญขึ้นนะประเทศไทยแฮ่งพัฒนาขึ้นพี่น้องเชื่อบ่ถ้าบ่มีแรงงานนะประเทศไทยแฮ่งพัฒนาขึ้นประเทศไทยแฮ่งเจริญขึ้นกว่าเก่าเป็นหยังต้องเจริญก็เพราะว่าแรงงานบ่มีแรงงานแล้วบ่มีแรงงานเขมรแล้วอยู่ในประเทศไทยคนไทยหรือว่าพี่น้องคนไทยก็สิมีงานเฮ็ดบัดนี้นี่แหละเป็นทางที่ดีสำหรับประเทศไทยนะอีหลีพี่น้องถ้าบ่มีแรงงานกลุ่มนี้แล้วนะประเทศไทยแฮ่งเจริญแฮ่งก้าวหน้าไปเรื่อยๆแฮ่งพัฒนาไปเรื่อยๆบ่มีไผสิมาขอทุงขอทานในสะพานหลอกสะพานลอย ตามสะพานลอยอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องนะ เต็มด้วยอ่าขอทาน ส่วนมากสิเป็นคนเขมรหรือกัมพูชานะพี่น้องนะ อีหลีพี่น้องหลายคัก เพิ่นว่าถ้าบ่มีคนเขมรเฮ็ดงานให้ ประเทศไทยบ่พัฒนาแน่นอน แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ เชื่อคนเขมรเว้าบ่พี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ สำหรับส่วนตัวบ่าววินนะบ่าววินบ่เชื่อ บ่าววินไม่เชื่อนะครับว่าถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชา ทำงานที่ประเทศไทย แล้วประเทศไทย เศรษฐกิจประเทศไทย จะไม่ไปไหน จะไม่พัฒนา เป็นไปไม่ได้ นะครับ ยังมีแรงงานอีกหลายๆประเทศนะครับที่ทำงานในประเทศไทยไม่ใช่ว่ามีแค่ แรงงานกัมพูชาประเทศเดียว ที่ทำงานได้ คนไทยเองก็ทำงานได้คนลาวก็ทำงานได้ หลายๆประเทศนะครับ ที่รักรักประเทศไทยและเคารพประเทศไทยนะครับ ที่ทำมาหากินในประเทศไทยได้ นี่แหละบ่าววินถึงอยากมาเว้าว่า สิ่งที่คนเขมรออกมาเว้าเนี่ยนะ มันไม่ใช่ความจริงเลย ใครกันแน่ที่ลำบาก ลองคิดดีๆนะ ถ้าไม่ได้ทำงานในประเทศไทย ใครกันแน่ที่ลำบากจะอดหิว ลองคิดดู คนเขมรบางคนออกมาเว้านะบ่าววินไม่ได้เหมารวมนะพูดแค่เฉพาะบางคน ที่เขาทำคลิปออกมาด่าคนไทยบ้าง อ่าเหยียบธงชาติไทยบ้าง ทำ หลายสิ่งหลายอย่างกับคนไทย สร้างปัญหาให้คนไทยมากมายนะครับ ผมขอบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีคนเขมรหรือกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยนะ ประเทศไทยก็ยังเจริญ ประเทศไทยก็ก้าวหน้าประเทศไทยก็พัฒนา คุณคิดว่าประเทศไทยคนไทยเนี่ยแคร์คุณขนาดนั้นเลยเหรอ คุณคิดว่าประเทศไทยเนี่ยขาดแรงงานกัมพูชาไม่ได้เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้นะครับ จริงๆ ถ้าคุณทำคลิปแบบนี้ออกมาพูดด่าคนไทยอย่างเนี้ย พูดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างเนี้ยประจานประเทศไทยอย่างเนี้ย ลืมบุญคุณนะครับ คนแบบนี้ลืมบุญคุณนะครับ ลืมคนที่เคยให้ที่นอนเคยให้ข้าวกินเคยช่วยเหลือ เคยให้อนาคต ลืมนะครับคนกลุ่มนี้ลืมนะครับ ลืมบุญคุณนะครับ ไม่สำนึกบุญคุณด้วยซ้ำนะครับสำหรับแรงงานเขมรบางคนบางท่านนะครับ บ่าววินไม่เหมารวมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบว่า แรงงานลาวก็มีหลายคนอยู่ในประเทศไทย ก็ทำงานได้ คนไทยเองก็ทำงานได้ หลายประเทศนะครับ อยู่ในประเทศไทยนะ ที่ทำงานได้ ไม่ใช่ว่ามีแค่ประเทศกัมพูชาประเทศเดียวที่ทำงานได้ ไม่ใช่ คุณพูดผิดนะครับ คุณกล้าพูดได้ยังไงว่า ถ้าประเทศไทยขาดแรงงานกัมพูชาแล้ว ประเทศไทยไม่เจริญ คุณเอาอะไรมาพูด คุณเอาอะไรมาคิดครับ คนไทยและประเทศไทยไม่ได้เชิญให้คุณมาทำงานด้วยซ้ำ ไม่ได้เชิญให้แรงงานมาทำด้วยซ้ำ มีแต่แรงงานเองนี่แหละ ที่เข้ามาขอทำมาหากินในประเทศไทยนะครับ ถ้าประเทศไทยไม่ไม่มีแรงงาน ประเทศไทยก็อยู่ได้ เข้าใจไหมครับ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือแรงงานนะครับ แรงงานเหมือนเราเนี่ย ไม่มีอันจะกิน ควรขอบคุณประเทศไทยนะครับ สำหรับแรงงานกัมพูชาบางคนนะ ขอบคุณประเทศไทยอ่ะ เป็นทางที่ดีที่สุดนะครับ แล้วจะทำให้คุณมีชีวิตรอด ทำให้คุณมีงานทำนะครับ ผมไม่เคยลืมนะครับ ส่วนตัวผม ผมไม่เคยลืมนะครับ ผมรักคนไทยมาก ผมรักแผ่นดินไทยมากนะครับ รัก รักประเทศไทยนะครับ ผม ผมรักประเทศไทยมากๆนะครับ ผมจะไม่เนรคุณนะครับ ผมรู้ว่าคนไทยมีน้ำใจกับแรงงานนะครับ ผมก็ยิ่งทำดีนะครับ นี่แหละ ผมถึงออกมาพูดว่า คนกัมพูชากลุ่มนี้บางคนเนี่ย ออกมาพูดอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย แล้วมันก็จะทำให้แรงงานบ้าน บ้านของเขาเองเนี่ย แรงงานกัมพูชาเองเนี่ย ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย หลายหมื่นคนเนี่ย ก็อยู่ลำบาก ก็อยู่ยาก อยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ก็นี่แหละ มีคนบางคนเนี่ย มีประเทศเขาเองเนี่ย ออกมาตอบโต้คนไทยเนี่ย ออกมาด่าคนไทย ออกมาประจานคนไทยเนี่ย พูดอย่างนั้น พูดอย่างนี้ ใครกันแน่ที่ลำบาก ถ้าเราไม่มีงานทำอยู่ในประเทศไทยนะ ชีวิตแรงงานเนี่ย โชคชะตา ไม่มีเงินใช้นะครับ ลองคิดดูดูลองคิดดูดูดีๆนะครับ ที่ผมพูดออกมาเนี่ย ทางที่ดีขอบคุณประเทศไทย ที่เขาให้ งานให้การคุณทำนะครับ ไม่ใช่ว่าให้คุณมาด่าทอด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 อย่างนี้ มันไม่ใช่นะครับ จริงหรือไม่นะครับ พี่น้องคนไทย ที่ผมพูดออกมาก็คือแบบ ผม ไม่เห็นด้วยนะครับ กับสิ่งที่ บางคลิปบางคนนะครับ คนกัมพูชานะครับ ออกมาด่าคนไทย พูดถึงคนไทยนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ ไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ พูดตรงๆนะครับ ทำไมต้องมาพูดประเทศไทยแบบนี้ คนลาวนะครับ รักประเทศไทยนะครับ คนลาวทุกคนรักประเทศไทยนะครับ ที่แรงงานมาทำงานประเทศไทยนะ รักคนไทย รักเฒ่าแก่คนไทย รักแผ่นดินไทยนะครับเคารพแผ่นดินไทยทั้งนั้นแหละครับ มีแต่เนี่ยคนกัมพูชาบางคนเนี่ย ที่ไม่เคารพ ที่ออกมาเหยียบ ย้ำศักดิ์ศรีนะครับ ออกมาดูถูกนะครับ ไม่สำนึกบุญคุณนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิด ผมต้องกราบขอโทษพี่น้องคนไทยนะครับ แล้วก็ขอโทษหลายๆคนนะครับแรงงานนะครับ ถ้าหากว่าผมพูดอะไรลงไปนะครับ ในคลิป ที่ผมพูดออกมาก็คือแบบว่าผม ไม่เคย ลืมบุญคุณแผ่นดินไทยนะครับ ผมรักแผ่นดินไทยมากๆนะครับทุกคน แล้วก็ย้ำนะครับ อย่าคิดนะว่าประเทศไทย ถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชาแล้ว ประเทศไทย จะไม่เจริญ จะไม่พัฒนา คุณคิดผิดนะครับ ถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชาอยู่ในประเทศไทย ประเทศไทย ยิ่งเจริญไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งพัฒนานะครับ ถ้าไม่มีคุณนะครับ ประชาชนคนไทยก็จะได้มีงานมีการทำนะครับ ประเทศไทย ประเทศไทยดีใจด้วยซ้ำถ้าไม่มีแรงงานนะครับ คุณอย่าคิดว่าคุณเนี่ยเก่งนะครับ คุณอย่าคิดว่าคุณเนี่ย เก่งพอนะครับ ถ้าไม่มีคนไทยให้โอกาสคุณมาทำงานนะ ทุกวันเนี่ยชีวิต แรงงานเมื่อเราเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ยังดีนะมีประเทศไทยให้ความเมตตาเรา ผมต้องขอบคุณคนไทยนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับแรงงานลาวนะครับ ได้ทำงานดีๆนะครับ ได้เงินเดือนเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ซาบซึ้งน้ำใจคนไทยจริงๆนะครับ คลิปนี้ก็เตือนนะครับ อยากบอกอยากบอกแรงงานว่า อย่าสร้างปัญหานะครับ อย่าสร้างปัญหาให้แผ่นดินไทยนะครับ เฉพาะแรงงานลาวเรานะ อย่าสร้างปัญหาให้แผ่นดินไทยนะครับ เราอยู่ อยู่ไปนะครับทำงานไปนะครับ แค่นี้คนไทยก็เมตตาเราแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับ พี่น้องคิดเห็นยังไงนะครับ ก็เมนเข้ามานะครับ โอเคนะครับ สบายดี สวัสดีครับ